ก็วันนี้มาก็ได้ได้มีการความร่วมมือของอาเซียนกัน แล้วก็มีหัวข้อต่างๆที่ยังเป็นประเด็นร้อนของโลกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วในอาเซียนก็มาคุยกันทั้งหมดว่าแต่ละคนอยากช่วยเหลือยังไง คิดเห็นยังไง มองภาพรวมเป็นยังไง แล้วก็ต้องการที่จะเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจให้แต่ละประเทศยังไง แล้วก็มองว่าเราควรจะมี common strategy ควรจะมี strategy ร่วมกันที่จะทำให้เวลาทั่วโลกอยากมาลงทุนเนี่ยกับลงทุนกับภูมิภาคเนี้ยเพื่ออะไรอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งคุยกันได้เยอะมาก อันนี้ก็เป็นภาพรวมที่ที่เล่าให้ฟังคร่าวๆนะว่ามาประชุมนี้ได้อะไร เราก็จะมีประชุมใหญ่ ซึ่งประชุมใหญ่นี้ก็น่าจะสักประมาณสามวันนี้ก็เกือบสิบประชุมมั้งที่เป็นประชุมที่แบบห้องรวมใหญ่นะคะ แล้วก็แยกเป็น bilateral ก็คือทวิภาคีก็คือสองประเทศคุยกัน มันก็จะมีแบบสั้นๆก็มีสั้นๆคือแบบมา shake hand ทำความรู้จักกันแล้วก็คุยกันว่า อยากให้ประเทศเรากับเราทำอะไรพูดสั้นๆก็มี แล้วก็นั่งเป็น bilateral แบบ full เลยก็คือนั่งสองฝั่ง ประเด็น ประเทศประเด็น การศึกษาโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ยทุกทุกประเด็นก็มีอย่างนั้นด้วยนะคะ ก็ทั้งหมดนี้ สาม วันก็น่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าประชุม ก็จะมีเรื่องการเชื่อมโยงของแต่ละประเทศนะคะ เราก็มีการคุยในเรื่องของว่า จะทำยังไงให้เกิดประโยชน์กับคนในประเทศได้มากที่สุด เกิดประโยชน์กับประเทศมากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ อันแรกเลยคือการท่องเที่ยวเนาะเป็นการที่แบบเราก็อยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยเยอะๆแต่ละประเทศเขาอยากให้เมืองไทยไปเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็จะคุยกันเรื่องของ flight ว่าอย่างบางประเทศที่ฮิตฮอตหน่อยก็ขอให้ flight เพิ่มขึ้นได้ไหม หรือว่าขอให้มี direct flight มากขึ้นได้ไหม เราไม่ต้องไปต่อเครื่องหรือเสียเวลาอยากจะประหยัดเวลาเที่ยวเนี่ยค่ะ ก็มีคุยเรื่องนี้ แล้วก็มีการคุยเรื่องของเอ่อฟรีวีซ่า ก็คือไม่ต้องใช้วีซ่าในการเดินทาง อันนี้ก็คุยกันแล้วก็ทุกประเทศเนี่ยค่อนข้างจะ happy เรื่องนี้มากเลย แล้วก็แต่ว่าก็จะมีบางบางคนที่แบบเอ้ยเราเคยมีปัญหา อาจจะเป็นเรื่องแรงงานหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่ะ ก็ต้องคุยกันว่าเราจะทำยังไง ถ้าเขาจะให้ฟรีวีซ่าเราจริงๆเนี่ยเราจะทำอะไรกันบ้างร่วมมือกันบ้าง แล้วก็มีคุยกันไปถึงเรื่องน้ำท่วมด้วยว่าแบบเราจะสามารถประสานงานกันยังไงคุยกันยังไงได้บ้าง แล้วก็มีในเรื่องของการพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ ว่าจะนำซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย ช่วยกันและกันยังไง เสริมแต่ละประเทศยังไง เพราะว่าอย่างเราเรามีมวยไทยนะเขามีอะไรอาหารอาหารอะไรเงี้ยค่ะที่จะสามารถมาจับมือกันได้ แล้วก็อย่างเช่นกับจีนนะคะ ซึ่งปีหน้าก็จะครบ ห้าสิบ ปี สัมพันธ์ไทยจีน ก็คือเป็นปีทองเขาเรียกว่าเป็นเป็น golden year เราก็ดูว่าเราจะซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยของสองประเทศเนี่ยมาทำอะไรกันได้บ้าง แล้วอยากจะจัดอีเวนท์ที่มันเกี่ยวกับไทยจีนเนี่ยทั้งปี เป็นการเฉลิมฉลองให้คนจีนก็มาเที่ยวไทยเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนไทยก็ไปเที่ยวจีนแบบนี้นะ เรื่องของประชาชนเป็นศูนย์กลางเราเขาเรียกว่า people to people นะ จะเป็นการสร้างความมั่นคงของมนุษย์ มีเรื่องของอาหารนะคะ แล้วก็เรื่องของพลังงาน ทุกประเทศเนี่ยมาเนี่ยจะพูดเรื่องพลังงานเยอะ ปีปีนี้จะพูดเยอะมากเลยว่า สนใจพลังงานไง พลังงานก๊าซที่มีอยู่แล้ว อีกหน่อยจะมีพลังงานอะไร เราเราจะโฟกัสเรื่องพลังงานมากน้อยแค่ไหน พลังงานทางเลือกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พวก green energy ต่างๆ อันนี้ก็จะพูดถึงเยอะ แล้วก็มีในเรื่องของการว่าเราเนี่ยจะสามารถ ทำเรื่องอาหารคือสมมติอย่างของเราเนี่ยการการเกษตรเราดีเนาะเรามี Product เยอะ พร้อมที่จะส่งออกเยอะ เขาก็เราก็ทำสามารถทำ food security ให้เขาได้ เขาจะสามารถ stock food ไว้ได้นะ ถ้าบ้านเมืองเขาไม่สงบสุขเมื่อไหร่นะ อาหารมันเข้าไม่ได้ เราเขามี stock food ที่ที่เราเนี่ยเราก็ส่งไปเลย อะไรเงี้ยมันก็เป็นความร่วมมือที่ที่จะสามารถช่วยกันได้ แล้วเขาก็happy กับสิ่งที่เรา offer นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง มีในเรื่องของเนี่ยค่ะ การรักษา ให้อาเซียนเป็นภูมิภาคที่ยังสงบสุขอยู่ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจริง ๆ เรามีขึ้นชื่อแล้วว่าเราเป็นภูมิภาคที่สงบสุข ไม่มีการทะเลาะกับใคร ไม่มีปัญหาไม่ไม่มีการรบกันนะคะ ไปหารือทวิภาคีคือ bilateral นะก็คือ สอง ประเทศคุยกัน พอตัวดิฉันเข้าเนี่ยก็มีตัวดิฉันด้วย มีรัฐมนตรีต่างประเทศ รัฐมนตรีพาณิชย์ มีท่านปลัด มีท่านที่ปรึกษา มีเลขา มีอะไรเงี้ยคือเข้าไปแล้วก็คุยกันแต่ละประเทศ เราได้คุยกับทั้งหมด สิบสอง ประเทศนะคะ พอคุยเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยทุกคนก็คือพร้อมที่จะ support นะ เพราะว่าจริงๆ อะไรที่เรา offer ไปไม่ว่าจะเป็นเรื่อง six countries one destination นะคะ อันนั้นก็จะเป็นอะไรที่เขาเขาก็อยากทำกันมากเพราะรู้สึกว่าเอาเส้นกั้นออกไปได้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน อันนี้ทุกคนก็พร้อมสนับสนุนนะคะ การแก้ปัญหาข้ามแดน การปราบปรามเรื่อง online scam ต่างๆ แล้วก็การลักลอบนำเข้าเรื่องยาเสพติด มันก็จะมีเขตแดนกั้นนะ ก็คุยกันว่าจะทำอย่างไรที่จะช่วยเรื่องนี้ได้นะคะ มากไปกว่านั้นก็มีการพูดถึงเรื่องของน้ำท่วมของ climate change ที่แน่นอนทั่วโลกเจอ ภูมิภาคเราก็เจออย่างแน่นอน แล้วก็เจอปัญหาหนักด้วยนะคะไม่อย่างเช่นน้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยที่เชียงรายเชียงใหม่เราเจอเขาก็เจอหนักเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรได้บ้าง รู้อยู่แล้วว่ามันมาทุกปีทำยังไงให้ปัญหาพวกนี้มันเบาลง แล้วก็ไปมีโอกาสได้คุยกับประเทศที่เป็นนอกกลุ่มอาเซียนนะคะที่เขามาด้วยเนี่ยอย่างออสเตรเลียเขามีเทคโนโลยีดีๆมากมายเลย ที่จะสามารถช่วยตรงนี้ได้เนี่ยเราก็ขอเลยว่าเฮ้ยขอเราศึกษาในเรื่องเทคโนโลยีนี้หน่อย ว่าอยู่ทำยังไงเวลาเจอปัญหา ของธรรมชาติเนี่ย มีอะไรบ้าง อันเนี้ยเดี๋ยวจะต้องฝากรัฐมนตรีต่างประเทศไปเรียบร้อยแล้ว ต่างประเทศเรากับต่างประเทศเขาคุยกัน ตั้ง set team committee ขึ้นมาแล้วคุยว่าอะไรบ้างที่จะ support กัน คิดว่าแทบครบ สิบสอง ประเทศเลยค่ะ ที่ได้คุย ที่จะตั้งคณะกรรมการเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องต่างๆ ที่เราจะขอความช่วยเหลือ ก็ได้ติดตามข่าวข้อมูลนะคะ จากธนาคารซิตี้นะคะ เขาก็พูดสิ่งที่พูดมาเนี่ยตรงกับที่อาเซียนประชุมเลย ว่าเราเนี่ยต้องการความร่วมมือใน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 ภูมิภาคเนี้ยทั้งหมดนะคะ แล้วก็ทั่วโลกเนี่ยมองว่าอยากจะมาลงทุนในภูมิภาคนี้เห็นตรงกันแบบนี้ เพราะว่าเป็นภูมิภาคที่สงบสุข นะคะ แล้วก็เป็นภูมิภาคที่ มีผลผลิตมีการผลิตทั้งการเกษตร อะไรพวกนี้ได้ดี ซึ่งทั่วโลกอะมองเห็นแล้วก็อย่างของเราเองเนี่ยก็จะเป็นพวกรถ อี วี ว่าเราเป็นจุดเด่นเลยนะ อย่างจีนก็มาตั้งโรงงานกับเราได้ เขาก็ตั้งหลายโรงงานและเรื่องเกี่ยวกับทำรถ อี วี นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เด่นของเรานะคะ แล้วก็ เขาก็อยากจะลงทุนในเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลด้วย เราน่าจะใหญ่เป็นอันดับสองของภูมิภาค ทั่วโลกก็คิดว่าไทยมีโอกาสอันดีอันนี้ที่อยากให้มาลงทุน แนวคิดของโลกกับการประชุมจัดตั้งอาเซียนเนี่ยตรงกันเป๊ะ มันเป็นการเพิ่มโอกาสให้คนไทยแหละทั้งหมดนะว่าโอกาสของทุกคนในภูมิภาคด้วยประเทศแต่ละประเทศจะได้มีรากฐานเศรษฐกิจที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ